เพียนกับปลานิลน้อยสองตัวครับ เสียงฟ้าฮ้องแล้วครับนี่ ยวบๆมาเลยครับ ตะเพียนใหญ่ เพียนกับตะเพียน ฮะ หยัง ล้าน ดิ้นแฮงว่ะ กันตึกตัก ปลาหมอบัตเตอร์ด้วยนะ มันมีแถบ มีลายจุด ปลานิลใหญ่ ขายหลายตัว ก็ลงมาลึกๆก็บ่ค่อยถืก ปลาอะไร ตุกกระตุก รอดออกไป ฮะ อะไร ปลาอะไร โอ้ ปลาจะฝูงใหญ่นึงเว้ย สองตัวนี่ดิ ตำคักเจ้า รอดเบิดเลย ฮะ เพียน เพียน โยก เพียนใหญ่ น้ำมันขอดลงแห้งลงเนาะ ปลาที่ไปใส่แล้ว อีหยังยุบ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  ขาหัวแข็ง รอดจะนี่แหละ กินน้อย รอดซ้ำ เวลามุดแล้วเนี่ยลง นี่ คุยลาม คุยลาม ที่นี่ที่รอดแล้วเนี่ย มันโตแล้ว คุยลามที่ตัวยาวๆนะครับ สร้อยคุยลาม เกล็ดแดงใหญ่ ตะเพียนสอง บ่รอดดอก เกล็ดแดงกันตัวใหญ่ ขายออยู่ กิ่งมา มา หางแดง ปลาสร้อยนกเขาครับ ตัวใหญ่ๆ นิลน้อย นิลน้อย หัวมุดแล้ว นิลน้อย เป็นออกหูขาดเลย มีหูขาดอยู่
4 เซน
ออก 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 ต้องขาดตาหนึ่งเลย มุดได้ ยึก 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 โอ้ ดิ้นแฮงแท้ วิลามตัวเดียวอะ แต่ปลานิลใหญ่เลย ถืกใต้ยอนะ เพราะมันดิ้นแฮง รอด นี่ เจอแต่ลูกปลานิลแล้วครับมื้อนี้ ยังบ่ทันพ้อแม่ปลานิลเลย ส่ำนี้ยังบ่คือแน่เนี่ยปลานิลน่ะ น้อยหลายนั้นพอโลเลย
มาบาทละ 5 บาทละ ต้องไปอยู่ในน้ำไปสักหน่อยดีกว่า
อะไร นึบนึบนึบ ปลาตะเพียน กะมังน้อย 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 บ่รอดยอเก็บเบิดแล้วครับ เกาะยัง กะมัง เพียนถืกทั้งในทั้งนอก ข้างนอก ไต่ยอกัน เพียนตะเพียน
ทำแค่ระวัง
โอ้ ดีใหญ่ มัง
กำลังจะเจอที่ ไปน้ำแน่น้ำยางไปรถ
โอ้ตะเพียนใหญ่
เดี๋ยวมันรถ
หลอด หลอด เดี๋ยวตัวใหญ่ หลอดมองออกมาแดงๆ นินน้อยนินน้อย หลอดเบิด อ่ะกินแดงกินแดง แดงกินแดง ไปเรื่อยๆแล้วครับ ปลาสร้อยผมเก็บเบิด จะขายอ4 เซน คุยลามคุยลาม นินปนิน ไปสนีมาคืน ที
แต่ก็มีมาเป็นฝูง
ละ5 ตัวทีละ10 ตัวเถอะ นิดหน่อยก็ได้ มังหน่อย ดินแห้งแท้ๆ สามตัวครับปลานิล สามตัว1 ขีด มื้อนี้สามตัว1 ขีดตัววันสามตัวโลกว่า วันนี้สามตัว1 ขีด ซ้ำปลาเข็งนี่นะ
ไม่เสียค่าห้องเลย
ฟ้าแล้วมืดอยู่ อ๋อขีดแดง แดงตัวใหญ่ อ๋ออ๋อ นิลปลานิล ไซส์เล็กครับสามตัว1 ขีด นิลแดดเดียว เพียน เพียนปลานิล สองตัวครับสองตัว โอ้ดีแดงเลยตะเพียน เพียนกับปลานิลน้อยสองตัวครับ เสียงฟ้าฮ้องแล้วครับมัน หัวทันเทียงเลย ฟ้าร้องแล้ว นึกมาแล้ว หนึ่งตัวครับ รีบๆมาหน่อยนะครับ วันนี้มีเสียงฟ้านะครับ ฮะ โอ้ตะเพียนใหญ่ เพียนใหญ่ ยวบมาเลยครับตะเพียนใหญ่ ตะเพียนตะเพียน เพียนตะเพียน ตัวเดียวเท่านั้นเตะกำมัง ดินแห้งเว้ย หยดหยดมาแต่ป่านนี้มี เพียนกับตะเพียน เพียนกับนิลน้อย นั่นนั่น ปลานิลปลานิลครับปลานิล นิลน้อยครับนิลน้อย ช่วงนี้น้ำเย็นจุ ช่วงกูยางมา ช่วงถึงหุ่นน้ำห้อน